ขยับอืมแข้งซ้าย แทงขวาครับเมาคลีครับยกที่สี่ครับปล่อยตัวมานี่ประมาณห้า หก หนึ่งเลยนะครับอยู่ที่เมาคลีครับ เนี่ยครับไม่มี เหตุผลอื่นใดแล้วครับนิลมังกรครับต้องต่อยเท่านั้นแหละครับไปแลกเข่าครับคงจะสู้ลำบากอยู่ครับเตะขวาครับนิลมังกร ต่อยลำตัวครับ พยายามตีเข่าครับ
นักสู้นี่เต็มร้อยทั้งคู่ครับเอาแข้งขวานี่วืบไปครับเอาเจอซ้ายของคัมภีร์เทวดา
โอ้วันนี้โตไวจริงๆครับ อันนี้มาในน้ำหนักพิกัดน้ำหนักร้อยเก้าแล้วครับ
ถีบขวาไปเกี่ยวแล้วหมัดขวาบวกไปเตะขวาตามไป
เอาละครับจังหวะเตะต่อยขวาของเพชรนี่เน้นที่เก่าเวลาเดิมตลอดครับพยายามจะจ่อยเปรียบช่วงชกก็พยายามชกให้ถูกวิธีแล้วครับ เรื่องเข้าไปครับ น้ำหนักนั้นเท่ากันนะครับแต่ส่วนสูงได้เปรียบครับทางด้านคัมภีร์เทวดา โอ้ดูครับจังหวะเย็นนะใจเย็นและตั้งรับนิ่งครับ